ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภุสุคน อาคลิปก่อนนะครับก็ตามคำขอ พี่น้องอยากเบิ่งสูตรแต้มรวมสามตัวบนนะครับก็ลงไปให้นะแต้มรวมสามตัวบนก็คือ ได้แปดกับสามแต่ทีนี้ว่าผมทำคร่าวๆให้นะครับคร่าวๆให้อ่าหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้างวดนะครับแต่จริงมันเดินยาวกว่านั้นเนาะ นะครับเป็นแต้มรวมสามตัวบนนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมันเดินอยู่แค่ สองแถวนะครับเพราะนั้นวันนี้น่าจะเป็นแปดกับสามนะครับ แต้มรวมนะ ผมก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์นะครับพี่น้องบอกว่าอาจารย์ว่า ขอแต้มรวมสองตัว บนได้ไหมคนว่า ก็ โอเคนะ เดี๋ยวสิเฮ็ด แต้มรวมสองตัวบน ต่อไปนะครับ อ๋อแล้วก็ อันนี้เด้อ เมื่อคืนนะครับ <coughs> ลาวพัฒนานี่ก็ได้ลงให้ไป สี่หางนะครับผลออกที่ สี่สอง สี่สองเจ็ดหนึ่งมั้ง นะครับ กะเข้าที่สี่สองนะลาวพัฒนานะครับ เมื่อวานให้ไปสี่หางไอ ตอนท้ายๆมันนะครับเดี๋ยววันจันทร์ที่เฮ็ดลาวพัฒนาให้เด้อลาวพัฒนาเดี๋ยวเอามาลงให้นะครับเลขสี่หาง มันก็แล้วแต่งวดดอกว่าสี่หางสามหางสี่หางห้าหางหกหางอะไรก็แล้วแต่แต่ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับสี่สองตรงเด้อ อ่ามา เดี๋ยว มาดูแต้มรวมทีนี้ แต้มรวม สองตัว สองตัวบนใส่บุตรเฮ็ดไว้ใส่บุตร หาก่อนเออนี่ละเดี๋ยวจะเอาใบนี้เฮ็ด อันนี้เป็นหลักร้อย นะครับ หลักร้อยบน <coughs> เขาได้หลักร้อยแล้วก็แต้มรวม สามตัวบนสองตัวบนแล้วมันก็น่าจะง่ายขึ้นนะ เอ่อ ตัวนี้นะครับ เป็นแต้มรวม สองตัวบนนี่กะให้เอาตัวนี้ละ สองตัวนะครับบวกกัน สามบวกห้าเท่ากับเลขแปด เก้า เจ็ดหกเป็นสี่ตัวคือกันนะครับคือแต้มรวมงวดต่อไปแต้มรวมสองตัวงวดต่อไปนะ นะผลลัพธ์มันจะอยู่แถวนี้เด้อ กะเพิ่มไปแล้วก็ลดมาประมาณนี้นะครับ สามบวกห้าเป็นแปดได้เลขแปดเพิ่มไปแล้วก็ลดลงมา สองจังหวะนะครับได้หก เจ็ด แปด เก้าคือแต้มรวมสองตัวบนนะครับผลออกที่ห้า สี่ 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 สี่ก็คือแปดแต้มนะครับ อ่ะงวดต่อไปหกบวกสองได้ตัวเดิมนะครับ หกบวกสองได้เลข แปด เก้า เจ็ด หก อ่ะ หก เจ็ด แปด เก้าเป็นแต้มรวมสองตัวบนผลออก เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้านี่มันหกแต้มนะครับ เจ็ด เก้านี่หกแต้มก็คือตัวนี้ นะงวดแรกเข้าตัวนี้งวดที่สองเข้าตัวนี้ งวดที่สาม หนึ่งบวกศูนย์นะครับหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับเลข หนึ่ง สอง หนึ่งก็เป็น อ่า ศูนย์ นะครับ เป็นเก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ผลออกที่หก ศูนย์ หก สาม หก สามก็คือเก้าแต้มนะครับ งวดต่อไป อันนี้ของงวดหกบวกศูนย์เท่ากับเลขหก หกอยู่ตรงนี้นะครับหกเพิ่มเป็นเจ็ด ห้าแล้วก็สี่ สี่ ห้า หก เจ็ดคือแต้มรวมสองตัวบนงวดต่อไปนะครับ ผลออกสาม เก้า ห้า เก้ากับห้าเท่ากับสี่แต้มนะครับ งวดต่อไป นะ เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม เพิ่มเป็นสี่ ลดเป็นสอง หนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่คือแต้มรวมสองตัวบนนะครับผลออกหก ศูนย์ สาม สาม นะครับคือแต้มรวม สองตัวบนมันก็เข้าที่เลขสาม นะครับ งวดต่อไปสองบวกห้า เท่ากับเลขเจ็ดเพิ่มเป็นแปด เจ็ดก็เป็นหกเป็นห้า ห้า หก เจ็ด แปดคือแต้มรวมสองตัวบนนะครับผลออกเก้า เก้า เจ็ด หก สอง หก สอง หก ก็คือแปดแต้มนะครับ ต่อไปนะครับ เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด แปดอยู่ตรงนี้เพิ่มเป็นเก้าลดเป็นเจ็ด หก หก เจ็ด แปด เก้านะครับ คือแต้มรวมสองตัวบนผลออกที่แปด ศูนย์ สาม สี่ แปด หนึ่ง แปด หนึ่งก็คือ เก้าแต้มนะครับแปด หนึ่งก็คือเก้าแต้ม งวดต่อไปนะครับ แปดบวกศูนย์ เท่ากับเลขแปด แปดจะอยู่ตรงนี้เพิ่มเป็นเก้า ลดเป็นเจ็ด หก ผลออกที่ เก้า สี่ สาม ห้า เก้า แปด เก้ากับแปดเท่ากับเลขเจ็ดแต้มนะครับก็คือตัวนี้ เจ็ดแต้มนะ ซึ่งงวดนี้นะครับ เก้าบวกสี่ เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม สามอยู่ตรงนี้ สี่ สอง หนึ่งนะ มันได้หนึ่ง สอง สาม สี่คือแต้มรวมสองตัวบนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ คือแต้มรวม รวม สองตัวบนนะครับมันสิมาต่อบอมันสิผ่านบอนะครับไม่มีใครรู้ อันนี้ผมก็เฮ็ดให้เบิ่งตาม สูตรมันนะครับ เก้ากับสี่เป็นสิบสาม นะ สูตรเนี่ยถ้ามันจะมามันก็มานั่นแหละไอจะบวกน้อยบวกมากบวกหลายตัวหน่อยตัวถ้ามันจะมามันก็มานะครับ <coughs> ยิ่งไม่บวกเลยยิ่งดีนะถ้าวิธีการคิดการคำนวณยิ่งไม่บวก นะครับอย่างกรณีนะครับได้ห้าอย่างนี้ หลักร้อยอย่างเงี้ยได้ห้าหลักร้อยเอาห้ามาอย่างนี้ได้เก้าหลักร้อยเก้ามาอย่างนี้อย่างเงี้ย อ่าได้หนึ่ง เห็นไหมมันก็เป็นแค่เลขศูนย์ เก้าตัวนี้ก็มาหลักสิบไปอย่างนี้สามตัวนี้ มาอย่างนี้นะครับ แต่เก้านี้ไม่มาแล้วเจ็ดเจ็ดนี้มันมาเป็นหกอย่างนี้นะครับ แปด ตัวนี้มันจะมาอย่างนี้นะครับทีนี้เก้าก็มาอย่างนี้งวดนี้เจ็ดกับเก้านี่ นะ เจ็ดกับเก้านี่ก็น่าจะติดอยู่นะครับหนึ่งตัวนะสำหรับ อันนี้เป็นเด่นต่างหากเด้อนี่แหละถ้าผมผมลงแล้วผมมันจะ เอาแนวอื่นมามาผสมน้ำนะครับ ถ้าผมลงแล้วผมจะเอาแนวอื่นมาผสมน้ำมันก็เลยสิเนี่ยยังให้ให้เบิ่งเอาเลขล่างนะครับแปดห้านะแปดห้า มันออกห้าสี่สี่อ่ะ สองตัวสองตัวล่างนี่มันขึ้นไปบนตัวหนึ่งนะครับได้แปดกับเก้าอย่างเงี้ย วันแรกนี้ได้แปดกับห้า ห้ามาหลักร้อย วันนี้เลขล่างออกแปดเก้านะครับเก้ามาหลักร้อยหลักหน่วยไปอย่างสั้นนะครับ หกกับหนึ่งนะ หกกับหนึ่ง ถ้าว่าหกก็มานี่ถ้าหนึ่งก็ลดลงมาก็มาจุดนี้นะวันนี้ได้ศูนย์กับเก้า เก้าก็มานะครับสี่กับสาม สามมานะครับเจ็ดกับเก้างวดนี้ไม่มานะครับแต่ว่า ที่เพิ่มที่ลดก็ มันไม่ห่างจากสองตัวล่างเท่าไหร่นะครับเจ็ดก็เป็นหกแค่นี้นะ เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดเลขแปดมานะครับ เลขเก้ากับศูนย์เลขเก้ามานี่ไอ้วันนี้เป็นเจ็ดกับเก้าถ้าเจ็ดไม่มาก็น่าจะเป็นเลขหกนะครับตัวหนึ่งนะ นะถ้าเจ็ดไม่มา เจ็ดกับเก้าน่าจะจะอยู่เลขบนด้วยนะครับถ้าเจ็ดไม่มาก็ลดมันก็จะเป็นเลขหกทันทีหรือเก้าก็ลดเป็นเลขแปด นะมันจะอยู่ประมาณว่า เด่นบนนะอันนี้เป็นเด่นบนซื่อๆเด้อ ประมาณว่ามันจะเด่นอยู่หกเจ็ดแปดเก้าเนี่ย น่าจะติดนะครับ เป็นเด่นบนนะ นะครับ น่าจะติดให้เห็น ก็ตามที่อันนี้แหละนะครับ แต้มรวมสองตัวหนึ่ง สอง สาม สี่นะเดี๋ยวผมเขียนใส่ใส่ใบอันนี้มันไว้ก่อน อ่ะอันนี้เป็นแต้ม แต้มรวมสามตัวนะครับเป็นสามกับแปดให้ไปแค่สองหางแค่นั้นถ้ามันหลุดจากสามกับแปดก็ จริงๆมันมีอยู่สี่ตัวนู่นแหละ นะครับ นี่แต้ม สองตัว บนนะครับ มันก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ อันนี้การเริ่มผมมาเขียนใส่ใบเดียวเดี๋ยว สุดท้ายท้ายสุดอีกทีเดี๋ยวผมสิมาอ่าลงให้มัน เอาแต้มสองตัวก่อนแล้วก็มาแต้มสามตัวแล้วก็มาเด่นนะ เด่นเท่าผมก็ลงไปให้แล้วห้าหกเจ็ด นะครับเด่นสิบหน่วยนี่ ซึ่งเลขหกนะครับหกมันก็มาชนกับสูตรนี้น้ำหกนี่มีถึงสามตัวนะครับหก เลขห้านี่ก็ทิ้งไม่ได้ นะ ผมจะเอาไปเบิร์ดละห้าหกเจ็ดนะครับไปจับ หรือพี่น้องจะ อ่าที่เสื้อสูตรนี้สองเนี่ยสูตรพวกนี้อยู่ กะกินมาแล้วละสองงวดนะครับแต่มันออกตัวกลับนะ มันออกตัวกลับนะครับ ถ้าเสื้อในสูตรพวกนี้พี่น้องก็ต้องจับเอานี่แต่จับในนี่มันก็เข้าแต้มแต้มอยู่ตัวไหนที่เข้าแต้มก็คือตัวนี้นะครับ สี่แต้มนี่ หกแปด นะครับ เขาที่สี่แต้มนะครับ <coughs> นี่หกเจ็ดกับสามแต้ม นะกับเขาอยู่นะ หกแปดหกเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหกนะกลับน้ำนะหกแปดแปดหกนะเริ่มเละแล้วเห็นบ่ นะครับ ทีนี้ <coughs> อ่า ผมจะจับ <coughs> จับหลักร้อยใส่นี่ ไอ้ตัวเนี้ยผมจะทำเป็นหลักร้อยนะครับเอาหลักร้อยเนี่ย มายืนพื้นปึ๊บเขียนหลักร้อยขึ้นมากันสามสี่ห้าหก นะครับ สามสี่ห้าหก หลักร้อยนะสามสี่ห้าหก หลักสิบผมก็จะเอาห้าหกเจ็ด นะหลักสิบเนี่ยจะเอาห้าหกเจ็ด แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าผมเอาห้าหกเจ็ด จับกับอะไรมันจะได้อ่าหนึ่งสองสามสี่นะ นะเดี๋ยวผมที่มาเฮ็ดให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ อันนี้คร่าวๆก็เอาแต้มรวม สอง ตัวบนมาให้นะครับ ก็ตามนั่นเนาะหนึ่งสองสามสี่เด้อ แต้มรวมสองตัวบนคือหนึ่งสองสามสี่ ขาดเบิดแล้ว ไอ้นี่ก็ได้มันเป็นสมุดแบบ แบบสีข้างบนได้นะมันก็เลย หายไปไหนเนี่ยบุอันนี้เป็น หลักร้อยนะครับ หลักร้อยของ งวดต่อไป นะ หาก่อน เอาไปใส่ดอกเพราะว่ามันขาดออกจากกันผมผมบ่ได้ซื้อแม็กมาแม็กไว้ ไม่มีแม็ก กระกลางมัน เดี๋ยวผมจะหาเองผมดอกมันอยู่อยู่หมองใดก็ได้ นะครับก็โอเคนะบ่นาอันนั้นเออเอา นี่แหละ แต้มรวมเดี๋ยวเขียนใส่ให้น้ำก่อน แต้มรวม สองตัว บน แต้มรวมสองตัวบนหนึ่งสองสามสี่นะครับมาไม่มาไม่รู้ นะ แต้มรวมสองตัวบน นี่เป็นสูตรเด่นนะตัดออก เนี่ย อ๋ออยู่นี่ นี่เด้อ อันนี้เป็นหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนนี่ ใน C มันก็ออก C แปดออกแปดประมาณนี้นะครับเป็นหลักร้อยบน ยาวมายาวมา สี่ก็สี่หนึ่งสองสามสี่ออกสี่แปดหนึ่งนะเป็น บเป็นตามาจักดีเด้หนึ่งสองสามสี่ ยังมันก็ยังออกสี่ได้นะครับห้าหกเจ็ดแปดยังออกเลขหกไป นะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งก็ยังออกศูนย์หกสามไปอย่างสั้นนะเลขบเป็นตามามันก็มาเด้ ศูนย์หนึ่งสองสามเห็นไหมเลขศูนย์หนึ่งสองสามออกศูนย์เก้าเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งสองออกเก้าไปอย่างสั้น วันนี้นะครับ สามสี่ห้าหกตัวไหนมันจะมาหลักร้อยนะ <coughs> ก็โอเคนะครับ หลักร้อยก็ได้ผมก็มาลงใส่ใบใบเดียวกันไว้นี่ให้แล้วนะเดี๋ยวผมจับเลขเสร็จเดี๋ยวผมจะมาอันนั้นให้นะครับ สามสี่ห้าหกคือหลักร้อย นะ อ่าแล้วก็แต้มสองตัวบนก็หนึ่ง สอง สาม สี่พี่น้องก็จับแต้มเอาอะไรบวกอะไรให้มันได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ทีนี้ <coughs> เขาได้แล้วมันบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่คือแต้มรวม แล้วก็แต้มรวมเนี่ย <coughs> เพราะว่าเขาหูแล้วว่าแต้มรวมสามตัวคือตัวไหนก็คือสามกับแปดเขาก็ จับเลขสองตัวแล้วก็หลักร้อยตัวไหนที่ อันนั้นเขาก็เอาสิ่ง จับยังไงให้มันได้สามกับแปดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกที่นึงนะครับคลิปนี้มันสิยาวไปนะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังไดนะเลขไทยเลขลาวเลขลาวก็เดี๋ยวจะลงให้ บุระวัน อ่าวันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์พุ่นเด้อเลขลาวเพราะว่า บอวันอาทิตย์กับเช้าวันจันทร์นะครับเพราะว่าหวยลาวมันออกวันจันทร์นะ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้เอาสอเอาแต้มสองตัวบนมาฝากนะครับ <coughs> ถ้าจะจับอีกมันมีเด่นอีกอยู่นะ นะเด่นอีกสองสูตรสามสูตรแต่ยิ่งคิดมันยิ่งเยอะเพราะฉะนั้นผมจะตัดนะครับจะตัดปัญหาก็คือหลักร้อยก็ยึดสูตรนี้ไป หลักร้อย <coughs> ยึดสูตรนี้จับกับอะไรให้มันได้แต้มรวมสามตัว สามกับแปด นะครับแต่สองตัวนี้จับยังไงให้มันอ่าหกหกอะไรล่ะหกอะไรได้หนึ่งหกอะไรได้สองหกอะไรได้สามหกอะไรได้สี่ หกอะไรได้สี่มันก็หกแปดนี่แหละหกอะไรได้สามก็หกเจ็ด นะครับหกอะไรได้หนึ่งก็หกห้านะ ห้ากับหกอาจจะมาด้วยกันก็ได้มันอยู่คนละสูตรก็มีได้หกกับเจ็ดห้ากับหกอาจจะมาด้วยกันนะครับหกก็อยู่นี่ โอเคครับเดี๋ยวจะคุยกันอีกที่หนึ่งนะครับ มันมีวิธีตัดวิธีขัดของมันอยู่ดอกว่านี่ แขนแขนเรียกว่าซีเนียนให้จักสามหางนะครับ เลขสามตัวบนนะมาไม่มาไม่รู้แต่เน้นเอาแค่สามหางนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ